สมัยเนี้ยนะเมื่อก่อนเนี้ยเขาอยู่เขาอยู่โรงเรียนอ่ะเขาเป็นคนที่แบบ
อ่า อ่า
เรียบร้อยรับจ้างเข้าเวร
อ่า
บ้านบ้านไม่ค่อยกลับ
อ่า
อยู่ตลอด
อ่า
ไม่พูด
เออ
เป็นคนดี
เออ
ขยัน
เออ
แต่ตอน
ไม่พูดเลย
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าพูดเยอะหรือเปล่า
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานั่งไม่อันนี้หมายความถึงใคร
ตอนนี้อะตอนนี้
มึงอะไร
โอ้ ไอ้ไรเรื่องจริงไหมเรื่องจริงไหม
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
ไม่หนูหนูบอกเขาแล้วก่อนมาเขาบอกแล้ว บอกว่า บอกว่าที่เลือกเขาเนี่ย ที่เลือกเขาแต่งงานเนี่ย เพราะว่าเขาไม่พูดพูด
อ่า
จริง
น้อย
เขาไม่พูดจริง
บอกว่าหนูเลือกแล้ว ถ้ารู้ตอนนี้นะหนูจะไม่เลือกบอกแล้ว
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้
อ๋อวันเวลาเปลี่ยนไปมึงก็เปลี่ยนตามไปด้วย
ใช่ใช่
วันเวลา
ตอนนี้มันกลับกลับไปไม่ได้แล้ว
ทุกวัน ทุกวันนี้มึงบ่นอย่างเดียวเลยใช่ไหม
เวลาเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน แม้แต่คนยังเปลี่ยน
เออ เออ
เรื่องจริงเรื่องจริงเพราะว่าตอนที่อยู่โรงเรียนนะเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดเขาจะเป็นคนแบบ
เออ
บ้านเขาอยู่ไกล
เออ
เขาจะไม่ค่อยกลับบ้านเพราะว่ากลับแล้วมันไม่มีเวลา
เออ
มันรู้ทางนี้ทางเดียว
เพราะว่าเดินทางก็ไกลใช่ไหมเขาก็จะ
เพราะมันไปไหนไม่ได้
ดูแลเพื่อนฝูง ไอ้ใครไม่
เพราะไอ้เชี่ยมันเข้าไปลึกอะ
รับจ้างเข้าเวรเว้ย
เออ
ไอเราบ้านอยู่ลาดลีไงอยากจะกลับประจำ
รู้รู้ไหมเงินที่รับจ้างเข้าเวรเนี่ย เงินตัวนั้นเอามาขอเมีย จริงนะพี่ได้รู้ไหมว่าได้เป็นแสน รู้ป่ะเนี่ย
กูรู้งี้กูรับจ้างเข้าเวรก็ดี
จริงขอเมียเป็นแสนนะจะบอกให้
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า
เมื่อเมื่อปีสามเจ็ดอ่ะ
หัวหน้าหัวหน้า หัวหน้าหัวหน้าสำเริงยินดี เด็กลาลีเด็กลาลี โอ้ยสุดยอดว่ะสวนพึ่งสวนพึ่ง
วิไลเกษตรเขาเขียวนะอย่าไปยุ่งกับเขานะเจ้าพ่อเขาเขียว
ไอ้ที่ สุดยอดหัวหน้ากู
แต่เรื่องจริงเรื่องจริงตอนตอนอยู่ด้วยกันเขาเขาเป็นคนแบบ
ตอนจบมาเขาก็ไม่พูด มาพูด
ไม่หาเราเรากู
ที่มาพูดเนี่ย ตอนเป็นพนักงานสอบสวนได้ร้อยตีอ่ะ
ไม่ไม่พูดก็ไม่ได้ไงเพราะว่ามันต้องด่า
เออ
ได้ครับเดี๋ยวกำลังจะไป
ไม่พูดก็ไม่ได้ไม่รู้เรื่องไง
ตอนมาจีบลี่ก็ไม่พูดลี่เลยอะ ก็เลยเอาไงตัดสินใจแล้วนะเนี่ยอุตส่าห์เลือกแล้ว
น้อง
อะไร
อะไรมึงเนี่ย
ผมกำลังคุยเรื่องย้อนอดีตกับพวกกันอยู่
ภาษาวัดเขาได้ยินด้วยอย่าไปพูด
ได้ยินอะไรเนี่ยมันอัดคลิปอยู่เนี่ย
ตอนก่อนแต่เราไหมไอ้สุดเป็นคนยังไง
เออกูบอกแล้วไอ้สุดเป็นคนเรียบร้อย
อย่าให้กูพูดเยอะไหมเออกูไม่อยากจะพูดหรอกเออ
เฮ้ย อ่ะมึงพูดไป
กูอยากพูด
อ่ะอ่ะมึงพูดไปเลย
พูดไปเลย
อ่ะมึงพูดเลย
กูอยากพูด เดี๋ยวมันพูดเรื่องกู
มันรู้แผนกันอยู่ แล้วฝากด้วยลูกสาวกูอยู่ราชลี
อ่ะกูรู้เฮ้ยเฮ้ย
โดนจับบ่อย
โทรมาได้โทรหากูได้ไม่เป็นไร เออ
ลูกสาวกู
กูการเองก็พูด
และไอ้ตำรวจจราจรเหี้ยเนี่ยก็จับ
เราก็เป็นจราจรอยู่จะ
มึงมึงอยู่
จะพูด
จราจรมหาชัยไม่ใช่เหรอ
แล้วแม่ง รับโทรศัพท์กูด้วยนะ
มันไม่รับ
ไอเด็กเหี้ย
มันไม่รับหรอกมันไม่รับอย่าไปว่ามันอย่าไปว่ามันมึง